สวัสดีครับ วันนี้ครูโน้ตมาแนะนำเกี่ยวกับการเล่นเปียโนนะครับ เราจะมา back to basic กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ การเล่นเปียโนเนี่ยแน่นอนละใช้นิ้วนะครับ แต่เรามาดูกันก่อนว่าใช้นิ้วอย่างไรให้ถูกต้อง การวางมือวางอย่างไรให้ถูกต้องเรามาดูกัน การเล่นเปียโนนะครับ บางคนส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดว่าใช้นิ้วเล่นเปียโน ใช้ตรงนี้เล่น วางอย่างนี้ กดมีเสียงเหมือนกัน จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เล่นเปียโนที่ถูกต้องจริงเราใช้ตรงนี้ครับ ใช้ส่วนนี้ตรงปลายนิ้วนะครับ แล้วก็วางลงไป เพราะฉะนั้นมือของเราจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้ โค้งๆอย่างนี้นะครับ มีช่องอยู่ด้านใต้มือแบบนี้ ข้อมือวางตรง นี่คือการวางมือที่ถูกต้องในการเล่นเปียโนนะครับ ถามหาว่าทำไมต้องวางแบบนี้ ถ้าเราวางแบบนี้เล่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถเล่นโน้ตเร็วๆได้ มันจะติดไปหมดเลยทำให้เราเล่นไม่ได้ แต่ถ้าเราวางมืออย่างถูกต้องตรงนี้ สังเกตว่ามีช่องตรงนี้ สเปซ ตรงนี้เราสามารถที่จะเล่นเทคนิคต่างๆได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทำได้รวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนอกจากวางมือถูกต้องแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเล็บต้องสั้น คนเล่นเปียโนห้ามไว้เล็บยาวนะครับ เล็บต้องสั้นเพราะอะไร ถ้าเล็บยาวแล้วเราวางมือลงไป ลักษณะแบบนี้ปั๊บเล็บของเรามันจะยาวขึ้นมาแล้วทำให้ไปโดนสัมผัสในส่วนของคีย์บอร์ดทำให้ลื่นเล่นไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นมือกีตาร์หรือนักไวโอลินข้างที่กด fingerboard เขาก็จะห้ามไว้เล็บ เพราะว่าเล็บมันจะเป็นอุปสรรคในการกดสายนั่นเอง คล้ายๆกับของเปียโนนะครับ เอาละทีนี้เรามาดูกันว่าพอวางมือถูกต้องแล้ว เวลาเล่นมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แน่นอนละเสียงของน้ำหนักในการกดมันจะได้ ถ้าเราวางมือแบบนี้นะครับ เราก็กดอาจจะไม่ค่อยมีแรงนักนะครับ หลายๆคนมักจะวางมืออย่างนี้ ชอบวางมืออย่างนี้ มันไม่เมื่อย มันสบายดี แต่จริงๆแล้วการวางมือที่ถูกต้องของเปียโนและคีย์บอร์ดต้องวางลักษณะอย่างนี้นะครับ แขนขนานกับพื้นนะครับนะฮะปล่อยตามสบายแล้วเราก็กดลงไปเห็นไหมครับ เราสามารถ control น้ำหนักเบาได้จากตรงนี้ด้วย ถ้าเราวางมือผิดบางทีเราจะกดดัง กดไม่ได้ ได้แต่เบาอย่างเดียว แต่ถ้าเราวางงี้เราสามารถกดได้ทั้งเบาและดัง จะเล่นเทคนิคอะไรก็แล้วแต่สามารถทำได้หมด จะไล่สเกล เล่น arpeggio นะครับ หรือเทคนิคการเปลี่ยนนิ้วไกลๆ มันจะไปได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้า basic เราถูกต้องแล้วมันก็ไปได้หมดเลยนะครับ ส่วนสำคัญที่สุดของการเล่นเปียโนนอกจากการวางมือแล้วเนี่ยนิ้วเนี่ยสำคัญข้อมือก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับบางคนเล่นเปียโนแล้วเกร็งใช้ข้อมือเล่นอย่างนี้ เกร็งเกินไปก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นใช้ข้อมือตรงนี้ผ่อนลงไปนะครับแขนของเรา ปล่อยตามสบายนะครับปล่อยตามสบายแต่ว่าบังคับไว้อย่าให้ข้อมือตกอย่างนี้เด็ดขาด อยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับหนักเบาเราใช้แรงจากข้อมือส่งลงไป นะครับจะเล่นเทคนิคอื่นอย่างพวกเล่นโน้ตเน้นๆเข้าไป เราก็ใช้ข้อมือสะบัดนิดเดียวนะครับ นะครับวางมือถูกต้องการเล่นก็จะทำให้เล่นออกมาได้กว้างขึ้นนะครับแรกๆสำหรับคนที่หัดใหม่ๆอาจจะรู้สึกว่ามันเมื่อยนะครับมันเมื่อยโอ้ฉันต้องบังคับมือให้อยู่อย่างนี้ฝืนนิดหนึ่งนะครับฝืนนิดหนึ่งพอชินแล้วทุกอย่างจะสบายนะครับอย่าลืมนะครับเบสิกดีสักอย่างได้เปรียบมีชัยแล้วนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ตอนหน้านะครับว่าครูโน้ตจะมาแนะนำทิปต่างๆหรือเทคนิคอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของเปียโนและคีย์บอร์ดวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ